สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะผู้ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก 3 EP นะครับ โดยที่ EP 1 และ EP 2 เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็ EP 3 เป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ตอนนี้ท่านกำลังเข้าสู่ EP 2 นะศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีก 2 คู่ ไบรตันกับบอร์นมัธแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิล ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมก็รับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปไบรตันกับบอร์นมัธ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอน2 ทุ่มไบรตันต่อลูกครึ่ง ไบรตันกับบอร์นมัธ ชื่อชั้นทีมอาจจะไม่ห่างกัน แต่ฟอร์มตอนนี้ผลงานตอนนี้คะแนนและตารางลีกอันดับต่างกันมาก ไบรตันถือว่าเป็นทีมกลุ่มนำ ฟอร์มดี 5 เกมลีกชนะ 4 แพ้ 1 มี 12 คะแนน เป็นทีมอันดับที่ 5 นะ 12 คะแนน ไบรตันนะฮะก็ ผ่านเกมกลางสัปดาห์มา แพ้กับ AK10 นะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เซอร์ไพรส์พอสมควร ประสบการณ์ของไบรตันนี่ยังน้อยเกินไปหน่อยนะสู้ความเก่าไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้กลับมาเล่นในลีก สิ่งหนึ่งที่ไบรตันกำลังจะต้องเจอก็คือโปรแกรมที่ถี่ขึ้น ไบรตันยังไม่เคยเจอเกมที่แบบว่าเล่นสุดสัปดาห์พัก2วันเล่นกลางสัปดาห์พักอีก2วันเล่นสุดสัปดาห์ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะ มีเป๋บ้างไหมจะมีเร่งเครื่องไม่ขึ้นด้วยหรือเปล่า ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ ก็เล่าสู่กันฟังเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ซึ่งเมื่อสักครู่เนี้ยใน EP 1 เนี่ย ผมก็ลืมพูดถึงนะในเวทียุโรปไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ในการลงเล่นเวทียุโรป ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล นะหรือแม้กระทั่งเวสต์แฮมนะลุยเวทียุโรปทั้งนั้นเพราะว่าตอนนี้เวทียุโรปมีทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูโรปาลีก ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก นะก็ไปแจมกันเยอะแยะนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามุ่งเน้นในเกมลีกไว้ก่อนแล้วกันนะประมาณนี้ ในขณะที่บอร์นมัธเป็นทีมอันดับที่15ลงเล่นไปแล้ว5เกมลีกเหมือนกันแต่ไม่ชนะใครเลย เสมอ3แพ้2มีอยู่3คะแนน ก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธก็หนัก ไบรตันเองก็ดูดีกว่าแหละยอมรับราคาก็เปิดมาแพงอ่ะลูกครึ่ง อย่างไรก็ตามมาดูนี่ บรรดาเจ้าทั้ง5รายสองพูดูแฮนดิแคปยังไงเกมคู่นี้ ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย ราคาพูไปยืนอยู่กับโอกาสเสมอครับ ความราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอครับ ช่องเจ้าบ้านไบรตันครับทีมที่เล่นในบ้านทีมที่ฟอร์มดีในลีก ขึ้น2เอาทำไมขึ้น3ลง2ส่วนทีมเยือน ขึ้น2ลง3เพราะนั้นหลักๆที่เห็นเหมือนกันคือช่องเสมอ แฮนดิแคปลูกครึ่งของไบรตัน5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ ไม่เชื่อไม่กลัว และปรับลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรองบอลมัด กลัวบอลรองมากกว่า ดีไม่ดี อาจจะมีราคาไหลรองหรือลูกควบได้ด้วยซ้ำ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เลือกอยู่กับทีมเยือนบอลรองครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสวนรองเรื่องการชนะราคามากกว่าที่จะออกเสมอนะ แต่ก็ว่าไม่ได้ เพราะบอลมัดเอง5เกมอาจจะไม่ชนะเลยแต่เสมอ3เกมนะ แสดงว่าก็เน้นเหนียวแน่นเน้นอุดเน้นไม่แพ้เหมือนกัน สวนรองบอลมัด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 2 ศึกพรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้อยู่รองบอลมัด คู่ต่อมา เช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิล แข่งขันกันตอน 4 ทุ่มครึ่ง นิวคาสเซิลทีมเยือนบุกมาต่อที่ลูกควบ นิวคาสเซิลถือว่าเป็นทีมใหญ่ตัวผู้เล่นดี และก็ถูกจับตามองนะ ผลงาน5เกมลีกที่ผ่านมา พวกเขาชนะ2แพ้3ตอนนี้อยู่อันดับที่12ของตารางมี6คะแนน ถามว่าทำไมถึงพูดถึงนิวคาสเซิลว่าผลงานดีทั้งที่ อันดับมันไม่ดี คะแนนมันน้อย เพราะว่า3เกมที่พวกเขาแพ้เป็นการแพ้กับ ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และทีมฟอร์มแรงอย่างไบรตัน ก็มันคือมันน่าแพ้ให้คือมันสมควรอะ วันนี้บุกมาเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็น่าคิดครับเพราะว่านิวคาสเซิลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเกมกลางสัปดาห์มา บุกไปเยือนเอซีมิลานเสมอ 0-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เป็นคู่แข่งที่ดูเป็นรองนิวคาสเซิลเยอะเป็นทีมน้องใหม่ด้วย และผลงานที่ผ่านมา 5 เกม ยังไม่ชนะเลยเสมอ 1 แพ้ 4 มีแค่ 1 คะแนนอ่ะอยู่อันดับที่ 17 ของตารางอ่ะ เป็นรองกันสุดกู่ไหมไม่ต้องแปลกเลยว่าทำไมเป็นบอลนอกบ้านเป็นต่อในบ้านลูกควบแบบนี้ อย่างไรก็ตาม2พูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้คู่นี้โคตรเซอร์ไพรส์ เพราะเจ้าไม่เชื่อใจนิวคาสเซิลเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องทีมเยือนนิวคาสเซิล นี่คือในส่วนของพูนะ ปรับลดลง4เพิ่มขึ้น1ในโอกาสเสมอมองว่ามีโอกาสเสมอสูง และช่องเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปรับราคาลดลงทั้งหมด5ราย มองว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีโอกาสพลิกกลับตาลปัตรเอาชนะได้เหมือนกันนะ กับเกมในบ้านเกมนี้ แฮนดิแคปลูกควบของนิวคาสเซิลเจ้าทั้ง5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลรอง กูก็ชี้เชฟยูแฮนดิแคปก็ถือหางบอลรองเจ้าบ้าน เมื่อเจ้ากล้าเปิดแบบนี้ บอลโอเคก็กล้าให้อ่ะ สวนรองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ครับ ใน EP 2 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้รองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เพราะนั้น EP 2 2 คู่ นะ สรุปให้เลยไม่ว่าจะเป็นสายฟังยาวๆ เช็คข้อมูล หรือว่าจะเป็นสาย ขอบทสรุปสายรูด EP 2 2 คู่ลองมาทั้งคู่ รองบอร์นมัธลองเชฟยูเป็นตัว10ดาว ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 ศึกพรีเมียร์ไปฟังด้วย EP 3 ศึกบุนเดสลีกาฟังด้วยนะขอบคุณครับ